สวัสดีครับท่านผู้ชมวันนี้นะครับผมก็จะมาแก้ไขสาเหตุกับท่านผู้ชมเลยเนาะก็วันนี้จะพาทุกคนนะครับมาแก้ไขปัญหานะครับสมัคร True Money Wallet ไม่ผ่านนะครับสแกนใบหน้านะครับก็คือเขามันอยู่ขั้นตอนการสมัครแล้วเนาะและทีนี้บางคนท่านผู้ชมเนี่ยอยากจะสมัครแอป True Money แบบใหม่ นะครับแต่ว่าตอนนี้มีปัญหาเยอะมากเลยนะครับสำหรับบางคนที่ เข้ามาสอบถามว่า พี่แล้วทำไมสมัคร True Money ไม่ผ่านสแกนใบหน้าตั้ง100รอบ100กว่ารอบ สแกนใบหน้าตั้ง500กว่ารอบแล้วทำไมสแกนใบหน้าไม่ผ่านนะครับเขาบอกว่า มันจะมีบางคนที่ตอบมานะว่าผมเคยเป็นครับสแกนใบหน้าไม่ผ่านหนูเคยเป็นค่ะสแกนใบหน้าไม่ผ่านนะครับแล้วทีนี้นะครับมันถึงการขั้นตอนการยืนยันตัวตนใช่ไหมแต่มันจะมีให้เราเนี่ยสแกนใบหน้านะครับคือ True Money เนี่ยมันจะให้เราเนี่ยทำการเอาบัตรประชาชนของเรามาสแกนนะครับสแกนเพื่อให้อ่านตรงบัตรก่อน นะครับแล้วทีนี้มันจะถึงการขั้นตอนการสแกนใบหน้าแล้วนะครับคือบัตรประชาชนเนี่ยรูปภาพเนี่ยตรงกับรูปภาพของที่บัตรประชาชนของเราเลยหรือว่าของตัวเองนะครับหรือว่าของคนอื่นนะมันก็จะเป็นประมาณนี้นะครับแล้วทีนี้บางคนเนี่ยงงว่าทำไมสมัครแอป True Money Wallet ไม่ผ่านนะครับมันขึ้นว่าให้ทำการสแกนใบหน้าอีกครั้งพอสแกนใบหน้าเสร็จแล้วเขาบอกว่า 2-3 ครั้งแล้วนะ คือสแกนใบหน้า True Money ไม่ผ่านนะครับ 2-3 ครั้ง4 ครั้ง 5 ครั้งก็ยังไม่ผ่านอยู่ดี นะครับแล้วทีนี้มันจะมีหัวข้อว่าอะไรนะเขาเรียกว่าอะไรวะเขาเรียกว่า ขั้นตอนการยืนยันตัวตนที่ตู้ True นะตู้ True Move หรือไม่ใช่ตู้ True Money นะครับหรือว่าตู้ True Move S นะตู้ True Move นะครับแล้วทีนี้นะครับมันจะมี2ระดับการยืนยันตัวตนให้เราทำการไป ทำอะไรนะทำการไปยืนยันตัวตน2อันนี้ก่อนนะครับถ้าสแกนใบหน้าไม่ผ่านนะครับถ้าเกิดสแกนใบหน้าครั้งที่6ครั้งที่7ครั้งที่8ถึง10นะหรือว่าครั้งที่20มันยังไม่ผ่านอยู่ดีนะครับก็คือใช้ขั้นตอนนี้นะครับก็คือใช้อะไร นะครับก็คือใช้การยืนยันตัวตนนะครับซึ่งมี2จุดให้ผมเลือกนะผมแนะนำว่า ผมนี่มีให้แนะนำให้ทุกคนเลือกนะว่าต้องการที่ยืนยันตัวตนแบบไหน นะครับแล้วทีนี้จะทำการยืนยันตัวตนอย่างไรนะมันจะมี1หัวข้อนะครับแล้วก็ข้อที่2นะคือ ยืนยันด้วยตู้ True Money นะตู้ True Move นะครับหรือว่าตู้ True ที่เราไปเติมเงินที่ในห้างนะครับหรือว่ายืนยันตัวตนที่เซเว่นนะครับถ้าเกิดยังสแกนใบหน้าไม่ผ่านทำไงก็รอวันพรุ่งนี้นะครับถ้าเกิดสแกนใบหน้าไม่ผ่านรออีกครั้งหนึ่งนะครับถ้าเกิดสแกนใบหน้าผ่านแล้วก็ดีใจด้วยนะครับโอเคไปก่อนนะครับสวัสดีครับ